ให้พี่บอลแนะนำประสบการณ์ให้หน่อยว่า พวกเราจะต้องเตรียมตัวยังไงถ้าถ้าในกรณีที่เราเกิดสถานการณ์จริงนะครับ
พี่หมอ ขอถามอะไรดิ
อืม
ถ้าเกิดเวลาพี่เป็นอะไรอะแล้วใครจะดูแลพี่
เฮ้ย อย่าพูดเป็นลางนะสิวะ
ขออนุญาตครับพี่ไปไหนครับ
จะไปหาหมอที่ปากช่องครับ
ขออนุญาตครับพี่
ครับผม มีอะไรครับ
ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับพี่เพราะข้างหน้ามีช้างออกมาครับ
มีช้างออกมาข้างหน้าเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ยไม่เป็นไร พี่ขับรถมา ทั่วเหนือทั่วใต้แล้วสบมหายห่วงน้องเดี๋ยวพี่จัดการเองเปิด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 เลยโอเคหายห่วง เอาเฮ้ยช้าง
ฮัลโหลครับ ช่วยนำรถพยาบาลมาด่วนเลยครับ ครับ มีผู้ประสบเหตุครับ อ่า ตรงช่องทางขึ้นภูผาครับ ครับผมด่วนเลยครับ
โอเคครับ พี่ช่วยโทรแจ้งหมอหน่อยนะครับ
อ๋อหมอครับไม่ต้องแจ้งแล้วครับ หมอเจ็บอยู่นี่แหละครับ
อ้าวหมอเจ็บแล้วใครจะช่วยหมอล่ะครับ
ขออนุญาตครับ พี่เมามากครับ ขออนุญาตให้พี่นั่งพักก่อนครับ
โอ้ยนิดเดียวเองพี่ไม่ได้เมามากมายอะไรพี่ดูแลตัวเองได้
ครับพี่เป็นคำสั่งผบครับ ขอให้พี่ช่วยนั่งพักก่อนสักครู่นะครับ
ให้คนเมานั่งพัก หนึ่ง ชั่วโมง อยู่ห่างจากช้างป่า หนึ่งร้อย เมตร การถอดหมวกนิรภัยอย่างถูกวิธี จะช่วยลดการบาดเจ็บของกระดูกสันหลัง ช่วยชีวิตคนเจ็บได้